ความจนสิบ่อยู่คนขยันพี่เชื่อแบบนั้น มันบ่ส่ำกันความยากง่าย แต่สิ่งสิ่งหนึ่งที่มีได้ส่ำกันก็คือความขยันทำตามกำลังทำประมาณตนนะพี่เข้ามาในวงการเกษตรบ่ได้ตั้งใจเลยว่าสิมาเฮ็ดเกษตรเพราะว่าพี่เป็นคนติดหรูนิดนึงคือพี่อยู่แต่เมืองนอกตั้งแต่น้อยบ้านเฮามันมันซ้ำนี่ล่ะมันบ่เป็นตาอยู่จังซี่นะอยู่ซ้ำนี่มันก็มีความสุขแล้วจังซี่นะทุกมื้อนี้พี่อยู่คือคนบ่มีหมู่มีพวกพี่คิดว่าบั้นปลายชีวิตพี่ก็อยู่ในนี่ล่ะ
อืม สวัสดีค่ะพ่อแม่พี่น้องมื้อนี้สาวส้มโอช่างโยบุรีรัมย์รถขุดมื้อนี้มือพิเศษจ้า มาอยู่สวนสวนผู้จัดการแหวคนสวยค่ะมื้อนี้พาพี่น้องมาเอาความรู้กับผู้จัดการ สวัสดีค่ะ ผู้จัดกา
สวัสดีค่ะ
ร
เอามาไกลแท้เนาะมื้อนี้เนาะไหนเขามาสวนแล้วรู้สึกจังไดแน่
อุ้ยสบายหูสบายตาแห้งค่ะผู้จัดการ อันใดก็มีกินสุอยางสุแนวปลาก็มีผักก็มีผลไม้รากไม้
อ่ะ
มีครบทุกอย่าง
แม่นแต่ว่าบางเทื่อความรู้สึกก็ยังรู้สึกว่ามันขาดหลายอย่างอยู่เด้อ
ขาดอยู่บ่นี่
ขาดอยู่ค่ะ เพราะว่าอ่าพืชที่ระยะยาวเพิ่นก็ใช้เวลาเนาะค่ะ บางชนิดน่ะก็แบบว่าสามปีสี่ปีห้าปีหกเจ็ดปีจังซี้นะคะ
อ๋อค่ะ
แต่ช่วงนี้เราก็จะได้ผลผลิตได้เนาะๆเลยก็สิมีพวกกล้วย พวกบักฝรั่งสินะคะ ดอกกระเจียวค่ะ เกษตรแดงใหญ่แล้วก็จะเป็นพวกปลาจังซี้นะคะปลานี่ได้กินตลอดได้กินทั้งปี
ค่ะ
ลงทุนเทื่อเดียวเด้นี่
อ๋อ ค่ะ เอ๊ะคลองนี่นี่เพิ่นเลี้ยงปลาหยังแน่นอค่ะนี่
เอ่อโซนนั้นนี่จะเป็นคลองใส่ไก่ค่ะ เลี้ยงปลาดุกปลาเข็ง
ค่ะ
ปลาทับทิมปลานิ่นนะคะแต่ว่าก็จะมีจุดที่บ่เป็นตาเฮ็ดอยู่หนึ่งอย่างหนึ่งก็คือเลี้ยงปลาผิดชนิด
ค่ะ ค่ะ
กับข้อข้องนี่มันถูกต้องแล้ว แต่ว่าพี่ลงปลาผิดคือพี่ไปลงปลาทับทิมกับปลานิ่นคือปลาทับทิมกับปลานิ่นเพิ่นมักน้ำเลิกนิดนึงนะคะ
อ๋อ
เพราะว่าคลองนี่จะเป็นคลองแบบที่แรกพี่ตั้งเป้าหมายแค่ว่าขุดคลองให้ความชุ่มชื้นกับต้นไม้จังซี่นะคะ
ค่ะ
แล้วก็เลี้ยงปลาไว้เถอะเมืองจังซี่พอเลี้ยงปลาไว้เถอะเมืองแล้วเมืองไปเมืองมาเพิ่นบ่ใหญ่บ่เจริญหูเจริญตาแหม
ค่ะ
พี่ก็เลยตอนนี้พี่ขุดเฟสใหม่อะนะคะนั่น
อ๋อ มุมนี้ก็ว่าอยู่เพิ่นเฮ็ดใหม่
แม่นค่ะ พี่ก็เลยขุดเลิกกว่าเก่าเลิกลึกแปดสิบเซนเลยเด้ตัวนั้น
โอ
อ้ยากขุดเมตรหนึ่งอยู่นี่ต้นผู้ขุดย่านแอวหัก ตรงนี้นะคะ
<laughs>
ตอนที่เขาขุดแรกๆเลยก็คือหนึ่งเมตร กว้างหนึ่งเมตร ลึกห้าสิบเซนนะคะแล้วก็ความยาวนี่สามสิบเมตรกับสามสิบห้าเมตร
ค่ะ
นะคะ แต่ว่าเวลาผ่านไปปีกว่าเนี่ยน้องโซโอสังเกตบ่ว่าข้างๆขอบบ่อน่ะดินมันสิดินมันสิพังลงไหมคะ
อ๋อ
อ่ คือตามกาลระยะเวลาเนาะเพราะว่าอยู่นี่มันเป็นดินทรายทรายขาวเป็นเลนเลย
ค่ะ
ตรงนี้เราก็ต้องยอมรับกับสภาพอ่าธรรมชาติเราต้องอยู่กับเขาให้ได้เนาะเราก็เลยบ่เฮ็ดหยังเขานะคะ
ค่ะ
นี่นี่ก็คือนี่ ธรรมชาติเลยเด้พยางอยู่ด้านล่าง
ค่ะ ปูผ้ายางเนาะ
ใช่พยางนี่คืบหนึ่งปูคืออ่าสูงคืบหนึ่งจากจากอ่าดินพื้นดินเฮานะคะเพื่อหยังเพื่อที่จะแบบว่าฟังนู่นฟังนู่นเฮาดันน้ำเข้าเปิดน้ำเข้าดันน้ำเก่าออก
ค่ะ ค่ะ
พอน้ำเก่าออกเบื้องต้นหมกสีดาเอ๋ยเด้ล่ะเขียววะ
แม่นต้นบักสีดางามแรงค่ะ
งามแห้งนะคะ
มีทุกต้น ต้นน้อยๆแน่ๆก็เกิดหน่วยหมดซุหน่วยเลย
เพราะว่าหยังคือเพิ่นได้น้ำขี้ปลา
อ๋อ
ได้น้ำขี้ปลาไปในตัวอยู่นี่เฮาปลูกเขาจะปลูกเอ่อบักน้ำบักทั่วบักทั่วผู้ผักสาบอิหยังคือเขาปลูกหลายแห่งนะคะ ในตรงเอ่อซุ้มนี่เขาจะปลูกหมุนเวียนทั้งปีเลย
อืม ค่ะ
แม่นเขาก็เอาน้ำอยู่นี่แหละตักไปหดจังซี่
อ๋อ เอาน้ำอยู่นี่ตักไปหดโอ๊ยบ่ต้องเปลืองปุ๋ยเลยจ้ะ
เพื่อก็แบบว่า
ลดต้นทุนเราไปอีก เอ๊ะ หนูย่างเข้ามานี่พื้นที่เพิ่นก็ใหญ่เติบอยู่เดะ
อืม
รวมๆแล้วประมาณเท่าใดคะ
อ่าพื้นที่ทั้งหมดอยู่นี่เลยเนาะหกไร่
ค่ะ
แต่ว่าพี่แบ่งเฮ็ดเกษตรเนี่ยสี่ไร่ นอกนั้นก็จะเป็นแบบว่าพื้นที่อาศัยแล้วก็จะเป็นร้านขายต้นไม้อะนะคะ
อ๋อค่ะ
ตรงข้างหลังนี่ก็คือตอนนี้พี่รู้สึกว่าพื้นที่หน่อยแห้งบ่มีหม่องสิปลูกแล้ว <laughs> บ่มีหม่องสิปลูกแล้ว
น้อยแล้วบ่นี่ <chuckles>
อย่างที่พี่เคยบอกว่าเกษตรถ้าเขาแล้วออกยากแห้งเขามาแล้วก็มีแต่อยากจะเฮ็ดเพิ่ม
อืม
อยากจะเฮ็ดอีก อยากจะเก่งกว่าเก่า ปีกายนี่อยู่แค่อนุบาลเนาะ ปีนี้อาจสิประถม ปีหน้าพี่ก็อยากจบปริญญา
โอ
อ้ยากจะให้พัฒนาพื้นที่เจ้าของ อยากจะพัฒนาในการลงมือทำของเจ้าของให้มันเก่งกว่าเก่าให้มันแบบว่าพัฒนาไปหลายกว่านี้จั่งซี้นะคะ ให้เห็นผลลัพธ์หลายกว่าที่เห็นอยู่ตอนนี้
ค่ะ
นี่ก็คือพื้นที่บ่ถึงหนึ่งงาน พี่อยากเฮ็ดเหมือนกับว่าเป็นเฟสที่แบบว่าเฮ็ดให้คนหลายๆคนที่บอกว่ามีพื้นที่น้อยเฮ็ดบ่ได้คือเพิ่นจั่งซี้นะคะ
ค่ะ
พี่อยากบอกว่านี่คลองใส่ไก่ถ้ารวมทั้งค่าขุด ปูพยางปลาบ่เกิน สี่พันสามร้อย ถูกบ่หรือแพง
ถูกอยู่ ถูกได้
<laughs>
เพราะว่าเราใช้ได้ตลอด
แม่นค่ะ เพราะว่ามันเป็นสิ่งที่เราอยากได้ เป็นสิ่งที่เรา plan ไว้อยู่แล้ว แล้วเป็นสิ่งที่เรามีทุนอยู่หม้องหั้นนะคะ พี่น้องพันว่าให้กันเนาะว่าผู้ใดมีทุนหลายทุนน้อยกว่ากัน
ค่ะ
เพราะว่าอย่างที่บอกทำตามกำลังทำประมาณตนนะคะ ผู้จัดการมีส่ำใดก็บ่แม่นว่าเฮ็ดเบิดเลยเด้ก็ยังเจียดๆมาเฮ็ด อันนี้เจียดๆมาเฮ็ดนะคะ อ่าเราก็เอารายได้จากตรงนี้เก็บติล่ะเราไปเฮ็ดฝั่งพู้น อ่ารายได้จากตรงพู้นก็มาเจียดมาใส่ตรงนี้
ค่ะ ค่ะ
อ่าถ้ารายได้รวมๆเราก็เจียดไว้แหน่ไว้เป็นค่าใช้จ่ายแล้วก็การวางระบบน้ำจั่งซี้นะคะ
ค่ะ
บ่แม่นว่าจกตลอดก็บ่ไหว
แต่ก่อนพื้นที่ตรงนี้ตั้งใจบ่คะว่าสิเฮ็ดหยัง
<laughs> พี่เข้ามาในวงการเกษตรบ่ได้ตั้งใจเลยว่าสิมาเฮ็ดเกษตร เพราะว่าพี่เป็นคนติดหรูนิดนึง
โอ
มักย่าง้ห้างซื้อของแบรนด์เนม
ค่ะ
คือพี่อยู่แต่เมืองนอกตั้งแต่น้อย พี่เลยมีความรู้สึกว่าบ้านเฮามันมันส่ำนี่ล่ะ มันบ่เป็นตาอยู่จั่งซี้นะ
อ
ก็เลืยไปตั้งแต่น้อยเลยบ่บ่ได้อยู่นี่นะคะเพิ่งกลับมาอยู่บ้านได้นี่เข้าปีที่สี่แล้วก็เฮ็ดเกษตรเนี่ยเข้าปีที่สามแล้ว
ม ค่ะ
อ่ากลับมาบ้านประมาณปีกว่าพี่ค่อยหลวมตัว
ค่ะ <laughs> หลวมตัวเลยบ่
หลวมตัวเข้ามาอ่าอยู่กับคำว่าเกษตรนะคะ แต่ถามว่าตอนที่หลวมตัวเข้ามา ถามว่าพี่มีความพอเพียงบ่พี่ก็บ่ทันมีนะคะ
ค่ะ
คือคำว่าพอเพียงนี่พี่เหมือนกับว่าเรียนรู้อยู่กับธรรมชาติไปเรื่อยๆ แล้วเราจะรู้เลยว่าชีวิตเรามันบ่ต้องการหยังหลายเลย กินอิ่มนอนอุ่น แม่นบ่ค่ะ
ค่ะ
เออ ปัจจัยสี่จั่งซี้นะคะก็เหมือนกับว่าเราควรที่จะอยู่แบบประมาณตนแล้วก็เนี่ยอยู่ส่ำนี่มันก็มีความสุขแล้วจั่งซี้นะ แต่ว่าพี่กลับไปคิดว่าสมัยก่อนเนี่ยไปอยู่เมืองนอกเมืองนานี่ปู๊ยกดดันแฮง
ค่ะ กดดันเจ้าของแรง
กดดันอีหลีค่ะ บางเทื่อเราไปอยู่ในสังคมที่ต้องเอามือก่ายหน้าผาก สังคมที่ต้องใส่หน้ากากเข้าหากัน สังคมที่หาความจริงใจก็บ่มี สังคมที่เราบ่มีเพื่อนแท้
ค่ะ
นะคะ แต่ว่าพอเรากลับมาอยู่นี่ล่ะเราบ่ต้องเฮ็ดหยังเลยทุกอย่างอะย่างแล่นเข้าหาเราเอง
ค่ะ
อ่า ทุกมื้อนี้พี่อยู่คือคนบ่มีหมู่มีพวก
แน่
อ่า ลูกสาวถามว่าแม่มามีมีเพื่อนบ้างเปล่าจั่งซี้นะ
อื
อ่าพี่ก็เลยบอกว่ามีเยอะเลย
ม
ก็เลยว่าจั่งซี้นะ แต่คำว่าเยอะของพี่นี่หมายถึงว่า อ่า เพื่อนในโลกโซเชียล เอ่อ เอฟ ซี จั่งซี้นะ
ค่ะ อ๋อ
เออ แต่ถ้าเพื่อนแบบว่าสังสรรค์เฮฮาปาร์ตีพี่บ่ค่อยมี เพราะว่าต่างคนก็ต่างมีธุรกิจไปเฮ็ดของเจ้าของเนาะ
ค่ะ
เป็นการวางแผนเกษียณของพี่เดะ พี่คิดว่าบั้นปลายชีวิตพี่ก็อยู่ในนี่ล่ะ
อืม
เออ เรามองเห็นภาพเบิดเลยว่าชีวิตเรา เอ่อ บั้นปลายของเรา เราจะอยู่แบบใด
ค่ะ
ค่ะ พี่ก็วางไว้ว่าพี่อยากได้แบบใด พี่ก็ต้องเริ่มตั้งแต่ตอนพี่ยังมีแรง
ค่ะ
ถ้า ถ้าตอนพี่ห้าสิบหกสิบพี่คือสิจับจอบบ่ได้ เพราะฉะนั้นเราต้องเริ่มเฮ็ดตั้งแต่ตอนที่เรายังมีกำลัง
อืมค่ะแม่น
เฮ็ดนะคะ
ๆ จ้ะ
แม่น เฮ็ดไว้มันเหมือนเป็นการฝังเงินน่ะ ฝังเงินไว้ในใต้ดินจั่งซี้นะค่ะ
ค่ะ
เออ บัดนี้ฮอดมื้อใดมื้อหนึ่งมาจั่งซี้ พอถึงเวลาเขาก็สิกลับมาให้ผลผลิตกับเรา ก็คือการตอบแทนเรา
ค่ะ
อ่า ตอนนี้ก็คือเราต้องขยันแหน่แหละ
ยะ
เบิ่งเขาให้มันดี
ค่ะ
เออ
คิดว่ามันยากบ่คะการเฮ็ดเกษตรนี่
ความยากง่ายบ่ส่ำกันค่ะน้องส้มโอ เพราะว่าหยังทุนของคนเราบ่ส่ำกัน
ค่ะ
แม่นบ่คะ บางเทื่อคนนั้นก็บ่ทันมีที่ก็ต้องเก็บเงินหาซื้อที่แม่นบ่คะแต่บางคนมีที่อยู่แล้วก็เบาในเรื่องของการต้องเก็บเงินไปซื้อที่
ค่ะ
พี่ถึงบอกว่ามันบ่ส่ำกันความยากง่าย แต่สิ่งสิ่งหนึ่งที่มีได้ส่ำกันก็คือความขยัน อ่า ความขยันแล้วก็ใจรักในการเฮ็ดเกษตร ถามว่าพี่ใจรักบ่แรกแรกพี่มาเฮ็ดพี่ก็บ่ได้ว่าพี่มักอิหยังเดะ แต่พอเฮ็ดไปแล้วเฮ็ดไปเฮ็ดไปเฮ็ดไปมันเหมือนกับแฮ่งกินแฮ่งแซ่บแฮ่งกินแฮ่งแซ่บประมาณนั้น
ค่ะ ค่ะ อยากให้ผู้จัดการพูดถึงว่าที่เพิ่นอยากเฮ็ดแต่เพิ่นบ่มีที่มีทางว่าเพิ่นสิเริ่มต้นหม้องใดก่อน เพิ่นสิไปรอดบ่หรือจั่งใดวางแผนแบบใดจั่งซี้แหมค่ะ
ที่จริงบ่ว่าเราจะเฮ็ดหยังเนาะค่ะ ถ้าเรามีการวางแผนก่อนเนี่ย มันก็เหมือนกับ เอ่อ เรารู้ว่าเราสิย่างไปถนนเส้นใด ซอยใด แม่นบ่คะ หรืออาจบางเทื่อถ้าเป้าหมายเราชัดเจนว่าเราสิเดินไปหม้องนี้นะจั่งซี้
ค่ะ
บางเทื่อเราอาจสิไปทางตามซอยซอกซอกแซกแซกจั่งซี้นะคะ แต่จั่งใดเราก็ไปฮอดจุดหมาย แม่นบ่คะ
ค่ะ
อ่า เพราะฉะนั้นการตั้งเป้าหมายนี่คือสิ่งที่สำคัญแรงนะคะ ตั้งเป้าหมายแล้วก็ เอ่อ วัดใจเบิ่งว่าเจ้าของมักหรือบ่มัก ถ้าเรามักอะพี่ว่าเฮ็ดอิหยังก็สำเร็จเดะ ว่าแต่เรามีความมุ่งมั่น
ค่ะ
มีความอดทน มีความขยันนะคะ
ค่ะ
ความจน
<clears throat>
สิบ่อยู่กับคนขยันพี่เชื่อแบบนั้นนะคะ บางเทื่อเราบ่บ่ถึงขั้นว่าบ่มีเงิน ถึงขั้นว่าจนจั่งซี้นะคะน้องส้มโอ แต่อย่างน้อยเราบ่ได้ไปขอเขา นี่คืออยู่แบบพอเพียงจั่งซี้
ค่ะ
เราอยู่แบบพอเพียงคือเรามีอยู่มีกิน มีใช้
ค่ะ
เผลอเผลอถ้าเราเฮ็ดดีดีนี่ วางแผนดีดีเรามีเก็บเดะค่ะ
ค่ะ
เพราะฉะนั้นคนที่กำลังเฮ็ดงานอยู่ตอนนี้เราสามารถเริ่มวางแผนได้แล้วว่าบั้นปลายชีวิต ถ้าแม่นว่ามื้อใดมื้อหนึ่งโรงงานบอกเจ้าออก หรือเฮ็ดงานราชการว่าเจ้าเกษียณมานั่งกินแต่เงินบำนาญมันมันก็บ่พอเดะค่ะ เพราะฉะนั้นสิ่งที่เราควรที่จะวางแผนนั่นก็คือแหล่งอาหารที่มั่นคงที่จะเลี้ยงเจ้าของในอนาคต
อืมค่ะ ค่ะ
แม่นบ่ค่ะเพราะว่าคำว่าเกษตรพอเพียงของในหลวงเราที่เพิ่นวางไว้นี่พี่ว่าเป็นอิหยังที่มั่นคง
ค่ะแม่นค่ะ ค่ะ
อ่า เป็นอิหยังที่บ่ได้จกตาน่ะ
ค่ะ
อ่า ถ้าเดินเข้ามาสัมผัสดีดีคือน้องส้มโอก็บ่เคยเฮ็ดเกษตรมาก่อนแม่นบ่ แต่พอได้มาเห็นเกษตรแล้วเราก็เป็นจั่งใดรู้สึกจั่งใด
ค่ะ โอ้ รู้สึก คือมีแรงบันดาลใจเกิดขึ้นเลยค่ะ เพราะว่าเจ้าของก็คือมีใจที่สิเฮ็ดอยู่แล้ว ยิ่งมาเห็นแบบนี้ยิ่งปลุกใจขึ้นมาอีกเลยค่ะ
แม่นค่ะ หลายหลายคนคิด คิดว่าเจ้าของจะเฮ็ดบ่ได้จั่งซี้ เอ่อ ก็ลองไปเบิ่งคนที่เขามีผลลัพธ์ให้เราเห็น
ค่ะ
นะคะ ลองไปเบิ่งหลายหลายหม้องเบิ่งอย่าสิไปแค่หม้องเดียว เพราะว่าบางเทื่อเราไปเขาบ่ได้บอกเราเดะว่าเขา ตอนที่เขาล้มลุกคลุกคลานมาเขามาจั่งใด เขาบอกแค่เราโลกสวยว่าทุ่มเงินไปแสนหนึ่งสิได้เงินล้านกลับมาจั่งซี้แม่นบ่
ค่ะ แม่นแม่นค่ะ แม่นเลยตัวนี้
อ่าเราต้องไปหลายหลายหม้อง หลายหลายหม้องนี่หมายถึงหยัง เราไปเห็นผลลัพธ์หม้องนี้ เราก็จะได้มาเปรียบเทียบ เอ้ย มันมีความเป็นไปได้ส่ำใด หม้องหั้นมีความเป็นไปได้ น้อยหลายส่ำใดแม่นบ่คะ
ค่ะ
อ่าเราก็เลยเลาะมาลองเบิ่งบัดนี้คำว่าลองของเราเราสามารถลองจากพื้นที่ข้างบ้านเราก่อนก็ได้บ่จำเป็นว่าต้องไปท่าให้มีพื้นที่หลายหลายจั่งซี้เราค่อยสิได้ไปเฮ็ดได้คือผู้อื่นจั่งซี้นะค่ะ
อืม จ้ะ ๆแม่น
เออ
ๆค่ะ
ถ้าการที่เราบ่ไปเอาตัวเราไปเปรียบเทียบกับคนอื่นน่ะ มันจะเฮ็ดให้เราบ่ทุกข์เดะเฮ็ดหยังก็ได้
ค่ะ
แต่ถ้าเรามีความเปรียบเทียบขึ้นมาปุ๊บเนี่ยเราทุกข์ทันทีเลย
ค่ะ
เฮ็ดหยังก็บ่มีความสุขเนาะ เพราะฉะนั้นก็ฝากไว้ว่าให้วางแผนดีดีก่อน
ค่ะ
อ่า ถ้ามีงานทำอยู่ก็ค่อยเจียดๆมาเฮ็ดอย่าเพิ่งออกจากงานมาเดะ
ค่ะ <chuckles>
อ่า ถ้าออกจากงานมามันบ่รู้ว่าเจ้าของมันมันเข้ากับเจ้าของบ่เนาะก็กลับไปเฮ็ดงานอีกก็บ่รอดคือเก่า
ค่ะ อืม จ้ะ ขอบคุณสำหรับข้อมูลดี ๆ จากผู้จัดการคนสวยนะคะ หน้าตาสวยบ่พอจิตใจดีงามอีกต่างหาก ขอบพระคุณมาก ๆ เลยค่ะ
ค่ะ สวัสดีค่ะ